สวัสดีค่ะ นักเรียนป .3 ทุกคนเนาะวันนี้พบกับคุณครูมาลี ค่ะคุณครูมารีในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วรรณคดีลำนำนะคะ เตรียมหนังสือเลยลูกๆ ครูไปขึ้นบทที่ 4 เรื่องลูกแกะของซาฟียะ มา อ่านเนื้อเรื่องกันนะอ่านเนื้อเรื่องได้คุณครูขึ้นไปบนนี้ก่อนเนาะ ย้ายคุณครูขึ้นไปก่อน โดยคุณครูมาลีตั้งทางธรรมค่ะ วันนี้ครูออกหน้าเลย bye bye เนาะ เจอกันค่ะวันนี้ ไปเลยค่ะ ไปหยิบหนังสือขึ้นมาหน้า66และ67นะ หน้าปกของเขาครูเห็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกแกะแล้วก็มีสัตว์ เล็บเข้ามาหาเนาะคุณมาทำไมกันเนาะพวกสัตว์สุดยอดเลยประมาณนี้ ป่ะ เปิดไปหน้า68มาอ่านเนื้อเรื่องดีกว่า นะทำไมพวกสัตว์ทั้งหลายถึงชอบมาอยู่กับ เด็กผู้หญิงคนนี้เนาะ เอามาอ่านกันค่ะ ซาฟียะเกิดที่หมู่บ้านเล็กๆในชายแดนของภาคใต้ หมู่บ้านของเธออยู่ติดทะเล หลังหมู่บ้านเป็นทุ่งกว้างและภูเขาเตี้ยๆซาฟียะเป็นเด็กหญิง ร่างเล็กผิวคล้ำเหมือนกับสีน้ำผึ้ง ดูนะคะ ผมยาวสลวยเหมือนกอสลายทะเล ในตาของเธอเป็นประกายสุขใสเหมือนดาวประกายพฤกษ์ หมู่บ้านของซาฟียะเป็นหมู่บ้านชาวประมง ป้าของเธอก็เป็นชาวประมง ครูรู้แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรซาฟียะ นะ ชื่อซาฟียะผิว ก็บอกผิวสีอะไรคะ ผิวสีน้ำผึ้งผมยาวเหมือนกับสลายนะในตาของเธอก็เหมือน ดาวประกายพฤกษ์ พ่อป้าก็คือพ่อเป็นชาวประมงนะ ทุกวันนี้ป้าและเพื่อนบ้านของ เพื่อนบ้านจะนำเรือกอและ ครั้งที่แล้วเรารู้จักเรือกอและแล้วเนาะ ออกไปหาปลาในทะเล เรือกอและเป็นเรือหาปลาขนาดเล็ก หัวเรือวาดลวดลาย เป็นรูปต่างๆมีสีสันสดใสสวยงาม ซาฟียะยังเป็นเด็ก จึงอยากออกไปหาปลาไม่ได้จึงออกไปหาปลาไม่ได้ซาฟียะก็รักทะเล ชอบน้ำทะเลสีครามเกลียวคลื่นฟองน้ำและหาดทรายสีขาว แต่แกะกับแพะของซาฟิยะไม่ชอบทะเล มันจึงไม่อยากออกมาวิ่งเล่นที่ชายหาด ป้าของซาฟิยะมีแกะกับแพะฝูงหนึ่ง ทุกวันเมื่อกลับจากโรงเรียนซาฟิยะก็จะต้อนแกะกับแพะออกไปเลี้ยงในทุ่งหญ้าใกล้ๆเชิงเขา คอยดูพวกมันให้กินหญ้า เด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงแกะกับแพะเหมือนกัน ฮาสนะ อับดุลเลาะห์ และมูนาก็เลี้ยงแกะกับแพะ เด็กๆรักแกะกับแพะ แกะกับแพะก็รักพวกเขาด้วยนะคะไปต่อ ซาฟิยะก็เลี้ยงแกะหน้า68ค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วแม่แกะตัวหนึ่งของซาฟิยะออกลูกมา3ตัว ลูกแกะตัว เล็กน่ารักมีขนสีขาวเหมือนปุยเมฆ มีดวงตาสีดำน่ารักและมีปากเล็กๆสีแดงสดใส ซาฟิยะรักลูกแกะของเธอมากคอยดูแลไม่ให้ลูกสุนัขเกเรมาไล่กัด บางวันเธอจะร้องเพลงเพราะๆให้มันฟัง บางทีเธอก็วิ่งเล่นกับมันอย่างสนุกสนาน ก็เล่นกับแกะค่ะวันหนึ่งซาฟิยะพูดกับลูกแกะทั้งสามว่า ฉันมีนิทานจะเล่าให้พวกเธอฟังด้วย นิทานอะไรเนาะจะมาเล่าให้ฟัง หน้า68หน้า68เปล่าเนี่ย <laughs> ลูกแกะจ้องมองซาฟิยะด้วยดวงตาสีดำสดใส มันเดินเข้ามาหาเธอและล้มตัวลงนอนใกล้ๆอยากฟังนิทานแล้วใช่ไหม ซาฟิยะพูดกับมันอีก ฟังนะจ๊ะ เจ้าแกะน้อยนิทานที่ฉันจะเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์แก่เธอมากนะ ลูกแกะสองตัวเดินมานอนหนุนตักของซาฟิยะยืดคอให้เธอเกาคางให้ มันชอบให้ซาฟิยะเกาคางและลูบขนสีขาวๆของมัน เวลาซาฟิยะเกาคางให้เจ้าแกะน้อยจะหลับตาอย่างมีความสุข เอาละฉันจะเล่านิทานให้เธอฟังเดี๋ยวนี้ ฟังนะนิทานที่ฉันจะเล่า ชื่อเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ ซาฟิยะเกาคางให้ลูกแกะน้อยเบาๆและเธอก็เริ่มต้นเล่านิทาน ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ต่อเลยอยากฟังนิทานหรือยังล่ะคะเนี่ยนักเรียนขา ไป ครูลืมเปลี่ยนหน้านี้ขอโทษเนาะ หมาป่ากับลูกแกะ อ่ะครูจะให้นักเรียนดูเป็น วิดีโอหมาป่ากับลูกแกะดีกว่าเพราะว่า เขาเล่าได้น่ารักมากเลยเนาะ ไปเลย
นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าอันกว้างใหญ่ มีลูกแกะขนปุยตัวน้อย เดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน จนมาเจอกับลำธารแห่งหนึ่ง มันจึงแวะดื่มน้ำด้วยความหิวกระหาย พร้อมพูดออกมาว่า เฮ้ย วันนี้อากาศดีจังเลย ข้าคิดว่าจะวิ่งเล่นต่ออีกสักหน่อย กลับบ้านช้าแค่นิดเดียวเอง คุณแม่แกะคงไม่ว่าอะไรหรอกเนอะ คิดได้ดังนั้น เจ้าลูกแกะก็หัวเราะอย่างร่าเริง และก้มกินน้ำต่อไป จะได้มีแรงเล่นเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ก็บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่ง เดินมายังลำธารแห่งเดียวกันพอดี และโชคร้าย มันคือหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ นิสัยไม่ดี แถมยังหิวโซอีกซะด้วย เมื่อมันมองเห็นลูกแกะ ก็คิดจับมาเป็นอาหาร พร้อมคิดกลอุบายหลอกล่อทันที นี่เจ้าแกะน้อย รู้หรือเปล่า เจ้ากำลังทำอะไรผิดอยู่ หมาป่าพูดขู่ขึ้นมาเสียงดังลั่น จนลูกแกะตัวสั่นเพราะหวาดกลัว ข้าทำผิดอะไรงั้นหรือท่านหมาป่า ข้าแค่กินน้ำตรงนี้อยู่เท่านั้น ลูกแกะถามด้วยความไม่เข้าใจ กินน้ำนั่นแหละคือความผิดของเจ้า เพราะเจ้าทำให้น้ำมันขุ่นข้นไปหมด ข้า ดื่มเข้าไปไม่ได้ ต้องถูกข้าลงโทษ เจ้าหมาป่าตอบกลับอย่างหัวเสีย แต่ว่าท่านหมาป่า ข้ากินน้ำอยู่ปลายลำธาร ส่วนตัวท่านนั้นอยู่ต้น ลำธาร กระแสน้ำก็พัดมาทางนี้ ข้าจะทำให้น้ำขุ่นข้นได้อย่างไรกันเล่า ลูกแกะก็ยังคงเถียงสุดตัว จนเจ้าหมาป่าก็เริ่มโมโหยิ่งขึ้น และออกอุบายขึ้นอีก เจ้าจะไม่รับผิดเรื่องนี้ก็ได้ แต่ข้ารู้นะ เมื่อปีกลายเจ้าได้พูดว่าร้ายข้าลับหลัง ทำให้ข้าเสียชื่อเสียง และสัตว์ตัวอื่นก็พากันเกลียดข้ากันไปหมด เจ้าต้องถูกลงโทษ เจ้าหมาป่าสร้างเรื่องโกหกคำโตเป็นครั้งที่สอง ทำเอาเจ้าลูกแกะงุนงงเข้าไปอีก แต่ว่าท่านหมาป่า ตอนนั้นข้ายังไม่เกิดมาบนโลกนี้ด้วยซ้ำ ข้าจะไปพูดว่าร้ายท่านได้อย่างไรกันเล่า ลูกแกะตอบด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ งั้นก็ต้องเป็นพี่น้องของเจ้าสักคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ มาให้ข้ากินเป็นการลงโทษซะดีๆ เจ้าหมาป่าเริ่มทนไม่ไหว ทำไมเจ้าลูกแกะตัวนี้ถึงได้ดื้อดึง เถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ แต่ว่าท่านหมาป่า ข้าสาบานว่าข้าเป็นลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้อง ลูกแกะตอบเสียงอ่อน โอ้ย ไม่งั้นก็เป็นพ่อแม่ของเจ้านั่นแหละ ที่พูดไม่ดีกับข้า ยังไงข้าก็ต้องกินเจ้าเป็นการลงโทษ หมาป่าตอบอย่างเกรี้ยวกราด แล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาลูกแกะตัวน้อย แต่ว่าท่านหมาป่า คราวนี้หมาป่าไม่รอให้พูดจนจบประโยคอีกแล้ว ทันทีที่ลูกแกะเอ่ยปาก เจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโจนจับเหยื่อที่น่าสงสารกินเป็นอาหารทันที โดยที่ลูกแกะนั้นไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และไม่มีโอกาสกลับไปสู่อ้อมกอดของคุณแม่แกะได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดคุยต่อรองกับคนพาล คนขี้โกง และคนเจ้าเล่ห์นั้น เป็นเรื่องที่ไม่ควรเสียเวลาด้วยอย่างยิ่ง เนื่องจากคนประเภทนี้จะไม่มีความเมตตา ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และจ้องจะกดขี่ข่มเหงเราทุกวินาที เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเด็กๆรู้ตัวว่ามีคนรอบข้างนิสัยแบบนี้ ก็ควรเลี่ยง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย เขาก็จะหาข้ออ้างมาทำลายเราได้ ที่สำคัญเด็กๆไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ไม่เช่นนั้น อาจจะเจออันตรายเหมือนเจ้าลูกแกะในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นได้
ค่ะจบไปแล้วจบไปแล้ว นะ หมาป่ากับลูกแกะ ไปที่สไลด์ต่อ แต่หมาป่ากับลูกแกะของเราเนี่ย คล้ายๆกันนะคะแต่ว่า เมื่อปีกลายเองก็ได้ด่าว่าข้าหรือไม่ก็ เรื่องคล้ายๆกันนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อะไรเอ่ย ถ้าเราคบคนพาลเราก็ไม่ควรจะเข้าไปใกล้เขาเนาะไม่จะไปพูดต่อรองอะไรกับเขาเพราะว่าเราไม่ผิดเขาก็จะหาเรื่องให้เราผิดจนได้นะก็จะ ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจเพราะฉะนั้น ถ้าใน นักเรียนเจอคนที่เป็นอันธพาลแบบนี้นักเรียนหนีห่างเขานะคะ ไปต่อ อย่าเข้าไปใกล้อันนี้ไป ไปที่การบ้านของเราแล้วค่ะ การบ้านของเราไป นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีและเขียนบรรยายลักษณะของซาฟิยะ นักเรียนก็วาดรูปซาฟิยะไปนะคะนักเรียน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อคลุมโพกศีรษะนะแล้วก็วาดภาพตามหนังสือนะคะ แล้วก็บรรยายว่าซาฟิยะผิวอะไร ผมยาว แล้วก็ดวงตาเหมือนประกายเหมือนดาวประกายพฤกษ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็เขียนไปนะคะ และพ่อของซาฟิยะมีอาชีพอะไรและใช้พาหนะชนิดใดในการประกอบอาชีพครูช่วยตอบนะ และใช้พาหนะชนิดใดในการประกอบอาชีพพ่อของมันมีอาชีพ เป็นชาวประมงนะใช้พาหนะคือเรือกอและอันนี้ใช่มาจากไหนล่ะคะโอเค ไป ช่องทางส่งงานคุณ ในการประกอบ ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ คุณครูมาลีค่ะ ID Line S456ZGNSZ อย่าลืมบอกชื่อเลขที่ด้วยนะคะ QR code ตัวนี้เลยค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย